สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่เอ่อใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ จากแหล่งข้อมูลที่เราได้มาก็คือเรื่องของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือที่เรียกสั้นๆกันว่า พี ดี พี เอ นั่นเองค่ะ กฎหมายนี้เนี่ยพักหลังเราได้ยินบ่อยมาก แล้วมันก็ส่งผลกับเราทุกคนจริงๆในยุคดิจิทัลแบบนี้ วันนี้เราเลยอยากจะมากลั่นเอาเฉพาะแก่นสำคัญสำคัญออกมาให้เข้าใจง่ายๆว่า เอ๊ะ ทำไมต้องมีกฎหมายนี้ แล้วมันปกป้องอะไรเราบ้าง มาลองแกะดูกันค่ะ
ครับ คือกฎหมายนี้เนี่ยมันไม่ได้แบบอยู่ๆก็โผล่มานะครับ มันมีที่มาที่ไป ก็เพราะว่าเราใช้ชีวิตอยู่กับเทคโนโลยีเยอะขึ้นมากๆ ใช่ไหมครับ การเก็บข้อมูลการใช้ข้อมูลส่วนตัวเราเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นเยอะ แล้วก็เอ่อแพร่หลายมาก ซึ่งมันก็นำมาสู่ปัญหาไงครับ ปัญหาเรื่องความเป็นส่วนตัวการละเมิดข้อมูลที่เราก็เห็นข่าวกันอยู่เรื่อยๆเอ่อข้อมูลรั่วบ้างล่ะ เอาไปใช้แปลกๆบ้างล่ะ พี ดี พี เอ ก็เลยเข้ามาเหมือนเป็นเอ่อกรอบกติกา สร้างมาตรฐานให้มันชัดเจนขึ้นนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจที่มาแล้วค่ะ งั้นคำแรกเลยที่ต้องเคลียร์กันก่อน ข้อมูลส่วนบุคคลที่พูดพูดกันเนี่ย เออตามกฎหมายแล้วมันคืออะไรกันแน่ค่ะ
ครับ ตามมาตรา หก นะครับ พูดยังไงก็คือข้อมูลอะไรก็ได้ที่มันทำให้รู้ว่าคนคนนั้นเป็นใคร ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมก็ตาม อย่างเช่น ชื่อ ที่อยู่ เบอร์โทร อีเมล หรือแม้กระทั่งรูปถ่ายเราเนี่ยก็ใช่หมดเลย หรือบางทีเป็นข้อมูลอื่น ๆ ที่แบบ พอเอามารวมๆกันแล้ว เอ้า ชี้มาที่คนคนนี้ได้ อันนั้นก็ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเหมือนกันครับ แต่ว่าเอ่อกฎหมายนี้เขาไม่รวมข้อมูลของคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ อันนั้นไม่เกี่ยว
อ๋อค่ะ ชัดเจนค่ะ แล้วเหมือนเคยได้ยินว่ามันมีข้อมูลบางอย่างที่แบบต้องระวังเป็นพิเศษเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อันเนี้ยสำคัญมาก เขาเรียกว่าข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหว หรือ sensitive data ตามมาตรา ยี่สิบหก พวกนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่เอ่อมันละเอียดอ่อนมากๆ คือถ้าเปิดเผยไปหรือเอาไปใช้ผิดๆเนี่ยอาจจะนำไปสู่การเลือกปฏิบัติ หรือสร้างความเสียหายได้ง่าย ยกตัวอย่างก็เช่น พวกข้อมูลเชื้อชาติ ความคิดเห็นทางการเมือง ความเชื่อทางศาสนา หรือว่าเอ่อพฤติกรรมทางเพศ ประวัติอาชญากรรม ข้อมูลสุขภาพต่างๆ ข้อมูลพวกนี้เนี่ยกฎหมายเขาเข้มงวดมากเลยครับ คือการจะเก็บหรือจะใช้เนี่ยต้องได้รับความยินยอมโดยชัดแจ้งจากเจ้าของข้อมูลเท่านั้น
โอ้โห ต้องชัดแจ้งเลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่ยินยอมธรรมดาธรรมดา
ครับ ต้องชัดแจ้งเลย คือต้องมั่นใจจริง ๆ ว่าเจ้าตัวเขารับรู้เข้าใจแล้วก็อนุญาตจริง ๆ ไม่ใช่แบบเอ่อติ๊กถูกไปงงๆ อะไรแบบนั้นไม่ได้
เข้าใจแล้วค่ะ พอพูดถึงการเก็บข้อมูล ใช้ข้อมูล มันก็ต้องมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ ใครเป็นใครบ้างคะในเรื่องนี้
หลักๆ จะมีอยู่ สอง บทบาทครับ ตามมาตรา หก เหมือนกัน คนแรกคือผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล หรือ Data Controller อันนี้ก็คือคนหรือองค์กรที่เป็นคนตัดสินใจ ว่าจะเก็บข้อมูลอะไรทำไม แล้วจะใช้จะเปิดเผยยังไง คิดภาพง่ายๆ ก็เช่น บริษัทที่เราเป็นลูกค้า หรือโรงพยาบาลที่เราไปรักษา พวกนี้คือ controller ครับ
อ๋อ เป็นคนคุมนโยบายหลักว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ ส่วนอีกคนคือผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลหรือ data processor อันนี้คือคนหรือองค์กรที่ทำตามคำสั่งของ controller อีกที คือไม่ได้ตัดสินใจเอง แต่ทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลให้ อย่างเช่นเอ่อบริษัทที่ให้บริการคลาวด์หรือบริษัทรับจ้างทำการตลาด หรือบริษัทขนส่งสินค้าที่ได้ข้อมูลลูกค้ามาจากร้านค้าออนไลน์อีกที แบบนี้ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เห็นภาพชัดขึ้นเลยค่ะ ทีนี้หลักการสำคัญสำคัญที่องค์กรเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็น controller หรือ processor ต้องยึดถือในการจัดการข้อมูลของเราล่ะคะ คืออะไรบ้าง
ครับ หลักการสำคัญสำคัญก็มีหลายข้อเลยนะครับ ตามมาตรา สิบเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ เนี่ย หลักๆ คือ หนึ่ง. ต้องเก็บข้อมูลเท่าที่จำเป็นจริง ๆ data minimization สอง. คือต้องแจ้งวัตถุประสงค์ให้ชัดเจน ว่าจะเอาไปทำอะไร เก็บไว้นานแค่ไหน purpose limitation และ transparency และ สาม. ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ โดยหลักแล้วต้องขอความยินยอม consent จากเจ้าของข้อมูลก่อนจะเก็บหรือใช้
การขอความยินยอมนี่คือหัวใจหลักเลยสินะคะ
ใช่ครับ แล้วการขอก็ต้องทำแบบตรงไปตรงมา เข้าใจง่าย ไม่หลอกลวงหรือทำให้เข้าใจผิด แต่เอ่อมันก็มีข้อยกเว้นอยู่นะครับ ตามมาตรา ยี่สิบสาม ว่าบางกรณีก็อาจจะไม่ต้องขอความยินยอมก็ได้
อ้าว มีข้อยกเว้นด้วยเหรอคะ เช่นอะไรบ้างคะ
ครับ เช่น กรณีที่จำเป็นเพื่อช่วยชีวิตคน หรือเอ่อจำเป็นต้องทำตามสัญญาที่เรามีกับเขาอยู่แล้ว หรือเพื่อประโยชน์สาธารณะ หรือเป็นการทำตามกฎหมายอื่น ๆ อะไรแบบนี้ครับ ก็ไม่ต้องขอความยินยอม
อ๋อ เข้าใจค่ะ แต่หลักๆก็คือต้องขอก่อน ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจ แสดงว่า พี ดี พี เอ เนี่ยให้อำนาจให้สิทธิ์เราในฐานะเจ้าของข้อมูลเยอะขึ้นมากๆเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้คือประโยชน์โดยตรงกับเราๆท่าน ๆ เลย กฎหมายให้สิทธิ์เราเยอะมากครับ ที่สำคัญสำคัญก็เช่น เรามีสิทธิขอเข้าถึงข้อมูลของตัวเองได้ มาตรา สามสิบ คือไปขอดูได้เลยว่าเขาเก็บอะไรของเราไว้บ้าง
อ๋อ ดูได้เลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็มีสิทธิคัดค้าน มาตรา สามสิบสอง คือเราบอกได้ว่าไม่ให้เขาใช้ข้อมูลเราในบางเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการตลาดแบบตรง ถ้าเราไม่โอเค เราบอกให้หยุดได้เลย
ดีจังเลยค่ะ พวกโฆษณาที่เราไม่ต้องการเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็มีสิทธิขอให้ลบหรือทำลายข้อมูล มาตรา สามสิบสาม ถ้าแบบว่ามันหมดความจำเป็นแล้ว หรือเราถอนความยินยอมไปแล้ว ก็ขอให้เขาลบได้ มีสิทธิขอให้แก้ไขข้อมูลให้มันถูกต้อง เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ มาตรา สามสิบ ห้า แล้วก็สำคัญมาก ๆ คือ สิทธิในการถอนความยินยอม มาตรา สิบเก้า อันนี้คือความยินยอมที่เราเคยให้ไปแล้วเนี่ย เราเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ สามารถถอนเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วการถอนก็ต้องทำได้ง่าย ๆ เหมือนตอนที่เราให้ความยินยอมด้วย
หูฟังดูแล้ว เรามีอำนาจต่อรอง มีพลังในการควบคุมข้อมูลตัวเองมากขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ย แล้วสมมุติเอ่อถ้าองค์กรเขาไม่ทำตามล่ะคะ หรือเกิดทำข้อมูลเรารั่วไหลขึ้นมา ผลจะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ กฎหมายก็กำหนดบทลงโทษไว้ค่อนข้างชัดเจนและค่อนข้างเอ่อหนักอยู่เหมือนกันครับ มีทั้งความรับผิดชอบทางแพ่งมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด คือองค์กรต้องชดใช้ค่าเสียหายตามที่เกิดขึ้นจริง แล้วศาลอาจจะสั่งให้จ่ายค่าเสียหายเชิงลงโทษเพิ่มได้อีกไม่เกิน สอง เท่าของค่าเสียหายจริงด้วยนะครับ แล้วก็มีโทษทางอาญามาตรา เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบเอ็ด อันนี้สำหรับกรณีที่ร้ายแรงมากๆ เช่น การเปิดเผยข้อมูลอ่อนไหวโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือโดยมิชอบจนทำให้เราเสียหายเนี่ย อาจจะมีโทษจำคุกได้เลย
โอ้ มีจำคุกด้วย
ครับ แล้วก็ยังมีโทษปรับทางปกครองอีก มาตรา แปดสิบสอง ถึง เก้าสิบ อันนี้คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญจะเป็นคนสั่งปรับ ซึ่งโทษปรับนี้สูงสุดถึง ห้า ล้านบาทเลยนะครับ แล้วแต่ความผิด นอกจากเรื่องบทลงโทษแล้วเนี่ย องค์กรเองก็มีหน้าที่ตามกฎหมายด้วยนะครับ มาตรา สามสิบเจ็ด คือต้องจัดให้มีมาตรการรักษาความปลอดภัยข้อมูลที่เหมาะสม เพื่อป้องกันข้อมูลรั่วไหล หรือถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดด้วย
ค่ะค่ะ ครบเลยทั้งบทลงโทษและหน้าที่ที่ต้องทำ แล้วเอ่อมีคำถามนิดนึงค่ะ ข้อมูลเก่าๆล่ะคะ ที่องค์กรเขาอาจจะเก็บเราไว้ตั้งนานแล้ว ก่อนที่ พี ดี พี เอ จะบังคับใช้เต็มรูปแบบเนี่ย ต้องทำยังไงกับข้อมูลพวกนั้นค่ะ
อ๋อ คำถามดีครับ กฎหมายเขาก็คิดถึงประเด็นนี้ไว้ มีบทเฉพาะกาลอยู่ครับมาตรา เก้าสิบห้า คือเขาอนุญาตให้องค์กรเนี่ยสามารถเก็บและใช้ข้อมูลส่วนบุคคลที่เก็บไว้ก่อนวันที่กฎหมายนี้ใช้บังคับเนี่ยต่อไปได้ตามวัตถุประสงค์เดิมที่เคยแจ้งเจ้าของข้อมูลไว้ แต่มีเงื่อนไขสำคัญคือ องค์กรต้องประชาสัมพันธ์ หรือมีช่องทางแจ้งให้เจ้าของข้อมูลทราบ ถึงวิธีการยกเลิกความยินยอมได้โดยง่ายด้วย
อ๋อ คือใช้ต่อได้แต่ต้องบอกวิธีให้เราถอนความยินยอมได้ง่าย ๆ ถ้าเราไม่ต้องการแล้ว
ใช่ครับ ถูกต้องเลย คือยังให้สิทธิ์เราในการตัดสินใจอยู่
เข้าใจครบถ้วนเลยเหรอวันนี้สรุปแล้วเนี่ย พี ดี พี เอ ก็เหมือนเป็นเครื่องมือสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาสร้างมาตรฐานให้การเก็บ การใช้ข้อมูลส่วนบุคคลในบ้านเราเนี่ย มันมีความรับผิดชอบมากขึ้น โปร่งใสมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือคืนอำนาจการควบคุมข้อมูลให้กับเจ้าของข้อมูลอย่างเราๆจริง ๆ
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นการยกระดับการคุ้มครองสิทธิความเป็นส่วนตัวในยุคดิจิทัลเลยก็ว่าได้ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามหรือประเด็นที่น่าขบคิดต่อนะครับว่า ในโลกอนาคตที่ข้อมูลมันมีมูลค่ามหาศาล เป็นเหมือนน้ำมันดิบยุคใหม่เนี่ย เราจะสร้างสมดุลยังไงระหว่างการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเข้มแข็งตามเจตนารมณ์ของ พี ดี พี เอ กับการที่เราก็ยังอยากจะให้มีการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์เพื่อพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ หรือขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลต่อไป จุดสมดุลตรงนี้แหละครับ ที่มันจะเป็นโจทย์ใหญ่ เป็นความท้าทายที่เราคงต้องหากันต่อไปในอนาคตว่ามันควรจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรครับ